ไปลูกป่ะ มาลูกมาพอแล้ว คิตตี้คิตตี้มานี่ลูกมา พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะน้องคิตตี้มานี่เร็ว สาวสวยคิตตี้มานี่ลูกมากลับบ้านเราเร็วพอแล้วพอแล้ว เหนื่อยแล้วลูกพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะสาวสวย <laughs> มาลูกมา <laughs> น่ารักจังเลย พอแล้วลูก กลับบ้านพอแล้วพอแล้ว มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว มาลูกมา มาเร็วเร็วเร็ว มานี่ค่ะมานี่ค่ะ น่ารักจังเลย มานี่มานี่มากินน้ำนี่เร็ว มากินน้ำก่อน มากินน้ำก่อนเลยสาวสวยจะไปไหนนั่น คิดดี เข้าเอง เร็วๆเลยเร็วๆเลย แอบนะแอบนะ แอบหนีนะแอบหนีเพื่อนนะ มาลูกมาพอแล้วค่ะ มาเลยมาเลย จะแอบหนีไปไหนฮะ จะแอบหนีไปไหน <laughs> ดูดูสองคนนี่ เอาวนเวียนไปเมืองเก่า คิตตี้ไม่ไป ออกมาลูกพอแล้วค่ะ มาออกมาหาเพื่อนนี่อย่าไปนะ อย่าเข้าไปอีกนะ <coughs> ตาสวยจังเลยลูก ตาหนูทำไมสวยจังคะ สีสวยจังเลยสาวตาฟ้าสาวแหม่มตาฟ้า อืม สาวแหม่มตาฟ้า เนี่ย